ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นพวกเกมการ์ดนะครับ ก็ เล่นมาแล้วทั้งยูกิโอทั้ง Magic The Gathering แล้วก็อื่นๆนะครับ พวก Summoner อะไรเมื่อก่อนครับ ก็ ตอนนี้ ก็มีเกมการ์ดอยู่เกมหนึ่งที่ผมกำลังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันดูน่าสนใจนะครับ ก็เลย อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้รู้จักกัน นะครับ ก็บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเกมจาก ผู้สร้างชื่อดังนะครับ อย่าง Blizzard นะครับ ก็คือเป็นบริษัทที่สร้างพวกDiablo หรือว่า StarCraft อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สาเหตุที่จะมาแนะนำเนี่ยก็เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ผมรู้สึกว่า เกมการ์ดต่างๆเนี่ยมัน เหมือนจะมีการกำลังเปลี่ยนไปนะครับ อย่าง ยูกิที่ ผมเคยเล่นมาตั้งแต่เมื่อก่อนสมัยยุคออกแรกๆนะครับ ก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า มันจะมีการ์ด คือการเล่นมันจะล็อกรูปแบบมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นพวก meta ต่างๆนะครับ ก็มีพวกไอ้ subclass นะครับ ที่ ล็อกว่าคุณต้องเล่น subclass นี้ถึงจะใช้ร่วมกันได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็เหมือนกับจะล็อกมากขึ้นนะครับ ส่วน Magic ก็รู้สึกว่า มันการเล่นมันจะค่อนข้างยืดเยื้อนะครับ เล่นกันเป็น 20-30 turn เลยนะครับ ซึ่งมันต่างจากตัว Hearthstone นะครับ ซึ่งไอเกมเนี้ยมันการเล่นมันจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับ จบเกมได้ไม่เกินจริงๆประมาณสักถ้าเล่นดีๆก็ประมาณสักไม่น่าเกิน10 turn ก็จบได้นะครับ หรือว่าถ้ายืดเยื้อหน่อยก็อาจจะยืดไปถึง20 turn ก็มีเหมือนกันในบางครั้งนะครับ ก็ เราจะมา แนะนำให้รู้จักกับ พวกข้อดีข้อเสียของเกมนี้คร่าวๆนะครับ จะยังไม่พูดถึงพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็น เกมการ์ดที่มาใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะมีระบบที่ สมดุลนะครับ ตามคอนเซปต์ของค่ายนี้ก็คือค่อนข้างจะทำเกมออกมาได้สมดุลนะครับ แล้วก็มีการปรับ balance เรื่อยๆนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าพวกการ์ดอื่นๆเนี่ย อย่างถ้าออกมาแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถปรับ balance การนั้นได้นะครับ ก็อาจจะต้องแบบมีการกดการแบนหรืออะไรกันไปนะครับ แต่ว่า Hearthstone ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นเกมการ์ดที่เป็น digital only นะครับ ก็คือเล่นทั้งเกมอย่างเดียวไม่มีการ์ดที่เป็นใบๆออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาปรับ balance แก้ค่าอะไรก็สามารถทำได้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะมา ดูวิธีการโหลดเกมนี้ไปเล่นนะครับ ลืมบอกไปว่าเกมนี้ สามารถเล่นได้ฟรีนะครับ ก็คือฟรีแบบ complete เลยนะครับ สามารถเล่นได้ไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์จริงสักบาทนะครับ เพราะว่าทุกอย่างในเกมสามารถที่จะใช้ตังค์ในเกมปลดล็อกได้หมดนะครับ หรือถ้าคุณอยากจะใช้เงินจริงในการซื้อนั่นนี่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเกมนี้ลง ให้กับ PC แล้วก็ iPad นะครับ 2 แพลตฟอร์มนะครับ ซึ่ง PC เนี่ยก็จะลงให้ทั้ง Windows แล้วก็ทั้ง Mac นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยกำลังจะขยายไปที่ แท็บเล็ต Android นะครับ ในอนาคตนะครับ ซึ่งคาดว่าต้องใช้ระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่าระบบ Android มัน multi hardware นะครับ คือมันมีหลายเครื่องนะครับ ซึ่งเกมนี้มัน run ได้ ต้อง run บนแท็บเล็ตนะครับ ไม่งั้นถ้า run พวกสมาร์ทโฟนมันการบังคับมันถ้าจะยากหรือการ์ดอาจจะเล็กเกินไปนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเปิดจากหน้าเว็บขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่ us.battle.net/hearthstone นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description ของคลิปนะครับ ก็กด Play Free Now นะครับ ตรงกลางนั่น กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมานะครับ ให้เลือกไอตัวที่จะโหลดนะครับ ซึ่งก็มีอย่างที่บอก อันนี้ก็ไปโหลดจาก App Store ก็คือเข้าเป็นตัวใน App Store ไปโหลดเอง ไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็โหลดเลือกเอา Windows หรือ Mac นะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ก็คือเข้าเว็บ us.battle.net นะครับ นั่นนะครับ แล้วก็ เข้าไปตรง นี่นะครับ Get the Desktop App ซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับ Client นะครับ ก็คือคล้ายๆกับ Steam ซึ่งจริงๆแล้วตัว Client ตัวนี้ผมได้แนะนำไว้แล้วนะครับ ในคลิป ที่แนะนำ Client ทุกชนิดของ PC นะครับ ซึ่งพอดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ย มันจะมีทุกเกมนะครับของ Blizzard นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีระบบพวก friend พวกอะไร ซึ่งมันจะค่อนข้างง่าย นะครับ ถ้าผมแนะนำก็จะแนะนำให้โหลดเป็น Client อย่างนี้นะครับ ง่าย เวลาเลือกเกมจะเอาเกมไหนก็กด อย่าง Hearthstone ก็กด แล้วก็ กด ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเล่นได้ต้องมีการสมัคร ID ก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บเดิมจะเป็นหน้าไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ตรง Account ตรง Create Account ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ID ที่ใช้จะเป็น ID ของ battle.net นะครับ ก็ แนะนำให้สมัครไว้นะครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายเกมที่ตามมาในอนาคต เช่น Heroes of the Storm อะไรเงี้ยครับ ที่เป็นเกมพวก Free to Play นะครับ ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นก็สมัครเอาไว้ เสร็จแล้วพอ สมัครเสร็จล็อกอินเสร็จปุ๊บ เข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ เราก็ต้องมีการเลือกเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีผลต่อโซนที่เราเล่นนะครับ ว่าเราจะไปเจอกับพวกคนในโซนไหน ถ้าเอเชียก็โซนตรงนี้ แต่ว่าเวลาเราเลือกโซนไหนเนี่ย ต้องคิดดีๆ เพราะว่า เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย deck มันจะใช้แยกกันนะครับ deck มันไม่ได้ใช้แบบ รวมกันได้ สมมุติว่าคุณเล่นโซนอเมริกาไปสักพักเนี่ย แล้วเกิดเปลี่ยนเป็นโซนเอเชียก็คือเริ่ม deck ใหม่หมด แต่ว่า save deck ของอเมริกาก็ยังอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่ากลับมาเล่นอเมริกาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็โหลด save deck อันเดิมต่อได้นะครับ ทีนี้เราลองไปดู interface นะครับของเกม ก็เปิดมาก็จะเป็น หน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถปรับขนาดให้เป็นแบบ Windows Size ได้ หรือว่าเป็น Full Screen ได้นะครับ อันนี้คือ ผมเริ่มเล่นไปแล้ว ถ้าสมมติว่าสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะครับ ก็จะ เริ่มมาก็จะเหมือนกับว่าเป็น tutorial ให้นะครับ ก็คือมี deck ให้แล้วก็สอนวิธีการเล่น ก็จริงๆ ถ้าหลังจากที่ดูไอ้คลิปอันนี้ของผมเสร็จก็สามารถไปศึกษาต่อเองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ดูต่อๆไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการเล่นมันค่อนข้างอธิบายแบบละเอียดมาก การ์ดก็ ไปชี้ก็สามารถแบบมี explanation แบบละเอียดนะครับ แต่ถ้า จะดูเป็นแบบภาษาไทยก็เดี๋ยวรอคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำแค่ตัว interface คร่าวๆนะครับ ก็จะมี 3 โหมดให้เล่นนะครับ ก็คือ Play Solo Adventure ก็ Arena นะครับ Play นี่ก็คือเล่นแบบเล่นกับคนนะครับ เล่นสู้กับคน โดยระบบมันจะ Random Connect ให้นะครับ ว่าเราจะเจอกับคนไหน ซึ่งจะมีแบ่งเป็น 2 โหมดย่อยๆ มี Casual กับ Rank Casual คือสุ่มแบบมั่วสุดขีดนะครับ ก็คือเจอใครก็ได้ Rank ก็คือสุ่มเจอกับไอ้คนที่มัน rank ต่างกับเราแค่บวกลบหนึ่งนะครับ หรือว่า rank เท่ากัน ส่วนใหญ่จะสุ่มเป็น rank เท่ากันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำให้เล่นโหมดนี้ เพราะว่าเวลาชนะปุ๊บเราจะมีการไต่ rank ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการวัดกัน แล้วก็ บริษัทไอ้ทาง Official ก็จะประกาศคนที่ได้ rank top 100มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็น top 100นะครับ แบบประกาศเป็นชื่อเลยนะครับ แล้วก็ โหมดที่ 2 เป็น Solo Adventure Solo Adventure ก็แบ่งเป็น 2 โหมดย่อยก็คือ Practice ก็คือ Tutorial นะครับ ก็ฝึกเล่น ซึ่งก็จะแบ่งเป็น Normal กับ Expert นะครับ ก็ deck ความเก่งของการ์ดแตกต่างกันนะครับ แต่ AI ความฉลาดเท่ากัน แล้วก็มีเขาเรียกว่า Adventure Pack นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีออกมา 1 Adventure Pack ก็คือไอเนี้ยครับ เป็นชื่อที่อ่านยากมากครับ ก็ เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆเนื้อเรื่องไม่เชิงเนื้อเรื่องเหมือนจะเป็นแบบสู้กับพวกบอสพิเศษที่มีความสามารถพิเศษนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือมันจะมีพวกฮีโร่พิเศษที่ แบบมีความสามารถไม่เหมือนคนอื่นนะครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษที่แบบมีความสามารถไม่เหมือนกับที่เราใช้ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบ AI เท่านั้นที่ใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่ง แล้วก็มีตัว class challenge ก็คือเป็นการ challenge ระหว่างคลาสทั่วไปก็คือรวมอยู่ใน Adventure Pack นะครับ หมวดที่ 3 The Arena นะครับ The Arena เป็นหมวดที่ เราต้อง ใช้กุญแจในการเปิดเข้าไปนะครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยก็เราก็ต้องซื้อด้วยเงินในเกมนะครับ ก็ที่เห็นด้านล่างนะครับ เป็นเงินในเกม ก็ซื้อเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะ เป็นการ random deck ของเรานะครับ ก็คือเหมือนกับว่า random เริ่มมาจะให้เลือกฮีโร่3อัน โดยการมันจะ random มาจากฮีโร่ทั้งหมด 9 คนที่มีเนี่ยจะ random มา 3 คนแล้วให้เราเลือก 1 คน แล้วก็การ์ด random มา 3 ใบให้เราเลือก 1 ใบไปเรื่อยๆ จนครบ deck นะครับ ซึ่งเป็นแบบที่ random แบบสุดๆ พอ ครบแล้วเนี่ยเราก็จะไปเจอกับคนจริงๆเนี่ย ที่เขาเล่น arena เหมือนกันนะครับ แล้ว random มาเหมือนกันก็สู้กัน ก็ fight ไปเรื่อยๆ สู้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะแพ้ครบ 3 ครั้งนะครับ ถ้าแพ้ครบ 3 ครั้งก็คือจบ arena แล้วก็ของรางวัลที่ได้ก็จะ มูลค่ามากน้อยตามจำนวนครั้งที่ชนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมด shop ก็คือเหมือนกับเป็นซื้อการ์ดนะครับ ซื้อการ์ดเสริมเป็นแบบ booster pack อะไรพวกนี้นะครับ คนที่เล่นการ์ดก็คงชินอยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะมี booster pack 2 อันก็คือคลาสสิกนี่ booster pack ธรรมดา แล้วก็ อันนี้เป็นอันที่เพิ่งมาใหม่นะครับGoblin and Gnome นะครับ เป็น booster pack ที่เน้นพวก สาย Goblin นะครับ พวกเครื่องจักรแล้วก็พวกไอ้ pirate นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกมนะครับเหมือนที่บอกนี่ นะครับ ทีละแพ็คละ100หรือว่าจะซื้อด้วยเงินจริงก็ได้นะครับ ก็ตามนี้กันไปนะครับ แล้วก็มี Adventure ซึ่ง Adventure เนี่ยอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมุติใครยังไม่ได้ซื้อเนี่ย Adventure สำหรับอันแรกเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่าให้เลือกเปิดเป็น wing นะครับ wing แล้วประมาณ700นะครับ ถ้าจำไม่ผิด wing หนึ่งก็คือเหมือนกับว่ามันจะเป็น แถวหนึ่งนะครับของ Adventure นะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ quarter หนึ่งก็คือ wing หนึ่ง เปิดก็จะสู้กับไอ้พวกเนี้ย3ตัว ถ้าชนะก็คือจะได้การ์ด4ใบเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ไปเรื่อยๆ มันมี5 wing นะครับ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าคุณจะใช้เงินจริงซื้อแบบ all pack เลยก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ 20 ดอลครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Quest Log ก็คือไอ้ Quest Log เนี่ย ก็คือเหมือนเป็นสถิติ แต่ว่าจุดประสงค์จริงๆ คือเรามาดู quest ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเป็น mission ถ้าสำหรับคนที่เล่นพวกเกม Free to Play ก็น่าจะคุ้นเคยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าทำให้ได้ตามนี้เช่นเนี่ยชนะเกม 5 เกมด้วย 2 คลาสนี้นะครับ พอชนะเสร็จปุ๊บก็จะได้เงินอันนี้เป็นของรางวัล นะครับ quest ก็จะ เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆทุกวันนะครับตราบใดที่เราแบบเคลียร์ quest เก่าไปแล้วให้มันแบบมีช่องว่างนะครับ แต่ถ้าไม่มีช่องว่าง quest เดิมก็จะยังอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็พอเคลียร์ quest เสร็จปุ๊บก็จะได้เงิน ก็เป็นวิธีเดียวที่จะหาเงิน จริงๆไม่เชิงวิธีเดียวมันจะมีไอ้ Adventure Pack อีกที่ได้เงินนะครับ แล้วก็Open Pack นี่ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายก็คือ My Collection ก็คือเป็นการจัด deck นะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันเป็นข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือว่า deck มันเนี่ยไอการ์ดที่เก่งๆจริงๆเนี่ยมันจะเป็นการ์ด Essential ก็คือการ์ดเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเราจะปลดล็อกการ์ด พวก Essential ได้เนี่ย เราก็ต้องจบ Tutorial มาก่อน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เล่น เล่นแต่ละคลาสเนี่ยให้ถึงเลเวล10นะครับ พอคลาสไหนถึงเลเวล10ก็จะปลดล็อกการ์ดที่เป็นแบบของเฉพาะคลาสนั้นๆได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ลงรายละเอียดนะ แต่บอกไว้ง่ายๆว่าก็คือการ์ดที่เก่งๆจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่เป็นแบบ คือเราได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับ มันไม่ใช่ว่าแบบเริ่มมา deck ห่วย แล้วก็มา สู้กับอีพวก แบบเก่งเจอไอ้พวกที่มันเล่นมาก่อนแล้ว แล้วมันเก่งอะไรเงี้ยครับ มันไม่เชิงอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่ามันมีโอกาสชนะได้ เพราะว่าการ์ดที่เก่งจริงๆเนี่ยเราได้ตั้งแต่แรก แล้วก็ที่เหลือก็คือเหมือนเป็นเสริมเฉยๆครับ ก็ ลองเอาไปลองเล่นกันดูถ้าสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะลองเล่นเกมการ์ดหรือว่าใครที่อาจจะเบื่อแบบเกมการ์ด อันก่อนที่ท่านเคยเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็ลองเล่นดูเพราะว่าระบบมันค่อนข้างสมดุลแล้วก็ เล่นได้เข้าใจง่าย คือเล่นเข้าใจได้ง่าย แต่ว่าหลักการ เล่นให้เก่งอ่ะมันยากครับ มันก็ต้องใช้ความฝึกฝนนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็พบกันในคลิปหน้าสำหรับการอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับ สวัสดีครับ